สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินสารบันเทิงวงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินแล้วก็แฟนคลับบอสบอยซอแอนล่าสุดนะครับบอกเลยว่าบอสบอยซอแอนได้ออกมาโพสต์แรงๆเลยนะครับโดยบอสบอยได้ออกมาโพสต์ว่าวิจารณ์เรื่องผลงานผมน้อมรับทั้งคำชมและคำติแต่คอมเมนต์วิจารณ์เรื่องส่วนตัวและทำให้เกิดความเสียหายแก่ผมและครอบครัว ต้องการอะไรครับเครื่องหมายนะครับคำถามผมปล่อยมาตลอดเลยเธอจนรับไม่ได้จริงๆจากวันนี้ผมไม่ยอมนะครับ อันนี้คือชัดเจนนะครับแอดมินก็เคยทำประเด็นเหล่านี้เกี่ยวกับคอมเมนต์เกี่ยวกับการวิพากษ์วิจารณ์บอสบอยเนี่ยกับซอแอนเนี่ยมาเรื่อยๆนะครับบอสบอยก็พยายามที่จะแสดงความเป็นผู้ใหญ่พยายามที่จะปล่อยผ่านพยายามที่จะไม่โต้ตอบหรือว่าอาจจะมาอธิบายนะครับในเรื่องบางเรื่องในบางครั้งคราวแค่นั้นก็ต้องยอมรับว่าแค่งานในวงนะครับแค่งานที่รับผิดชอบนะครับมันก็เหนื่อยเต็มตัวเต็มทีแล้วต้องมาฟังอะไรมาอ่านมาเห็นคอมเมนต์อะไรที่มันแบบไม่สร้างสรรค์นะครับมันบั่นทอนจิตใจของคนทำงานแล้วก็ล่าสุดที่บอสบอยของขึ้นนี่ก็เพราะว่ามันลามไปถึงครอบครัว ดังนั้นนะครับบอกเลยว่าแหมมันน่าจริงๆจริงๆแล้วน่าจะจัดการนะครับจริงๆแอดมินก็เห็นด้วยนะครับพวกคอมเมนต์เหล่านี้พวกไม่สร้างสรรค์แต่แอดมินในส่วนตัวของแอดมินก็มองว่า เกิดจากความอิจฉานะครับเพราะว่าต้องยอมรับว่าพอเปิด ฤดูกาลนี้ไปนะครับบอกเลยว่ากระแสของหมอลำใจเกินร้อยเนี่ยแรงจริงๆนะครับบอกเลยว่าทุกคนเนี่ยที่ไปดูไปชมเนี่ยดูทั้งสดหน้าเวทีทั้งไลฟ์กลุ่มปิดเนี่ยตอนนี้บอกเลยว่ากระแส ในงานโชว์ของสาวของใจเกินร้อยเนี่ยนะครับมันแรงจริงๆ ไม่เว้นแม้แต่ กำนันแพ้เนี่ย มาดูเนี่ยยังบอกเลยว่าโอ้โหสุดยอดจริงๆทำได้ดีจริงๆสำหรับหมอลำใจเกินร้อยนะครับแล้วก็คลิปก่อนที่แอดมินทำเนี่ยอย่างศิลปินหลายคนคณะอื่นวงอื่นก็ยอมรับดังนั้น แอดมินบอกว่าคนที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ช่วงนี้บางครั้งก็เป็นกลุ่มเก่าๆบวกกับความอิจฉานะครับยิ่งเห็นความสำเร็จของบอสบอยเห็นความสำเร็จของซอแอนเนี่ยในใจนี่ มันคงกระวนกระวายมันคงแบบร้อนรนน่ะนะครับด้วยความอิจฉาเนี่ย เพราะว่าคนที่อิจฉาคนที่ไม่ชอบแหละเมื่อเห็นความสำเร็จของคนที่ตัวเองไม่ชอบอ่ะมันก็ ผิดหูผิดตาผิดอะไรไปหมดนะครับดังนั้นก็ระบายออกจากการมาโพสต์แซะในเรื่องส่วนตัวเรื่องนั้นเรื่องนี้ไป แต่สุดท้ายนะครับแอดมินก็เป็นกำลังใจให้กับบอสบอยให้กับซอแอนนะครับให้ ผ่านอุปสรรคแล้วก็ถือว่าเรื่องนี้นะครับถ้ามันหนักจริงๆเนี่ยก็คงต้องดำเนินการตามกฎหมายมันก็ดีแต่ถ้าดำเนินตามกฎหมายมันก็ต้องจ้างทนายแล้วก็ต้องมาขึ้นลงขึ้นศาลนะครับเวลาเหล่านี้ศิลปินมันไม่มีนะครับเพราะว่ามันมีแต่เวลาทำงานจะมาขึ้นศาลต้องอย่างนั้นอย่างนี้อีกนะครับเสียเวลาทำมาหากิน ยังไงก็เหล่าแฟนคลับนะครับบางทีเนี่ยก็ดูเลยนะครับคอมเมนต์ไหนที่มันไม่ดีคอมเมนต์ไหนที่มันไม่งามก็จัดการแทนบอสบอยซอแอนไปเลยอันนี้ไม่ได้ยุยงนะครับแต่บางครั้งเนี่ยมันก็ต้องมีการโต้ตอบกลับไปกับคนที่มีอคติคนที่คิดไม่ดีกับ คนเหล่านี้นะครับก็ต้องโดนก็ต้องจัดการไปเลยนะครับและนี่คือล่าสุดนะครับที่แอดมินนำมาอัปเดตนำมาพูดคุยกันก็เป็นกำลังใจให้กับบอสบอยอีกหนึ่งครั้งนะครับสู้ๆนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อไม่อยากพลาดข่าวสารอัปเดตเรื่องราววงการหมอลำนะครับ